สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสี เจอกันกับแม่ค้าใน EP ไม้กระถาง 8 นิ้ว ทั้งหมดเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ ไม้ฟอร์มกอ ไม้สร้างหัว กระถาง 8 นิ้ว แม่ค้าจะยกให้ดูรายละเอียดในแต่ละกระถาง ราคาที่แม่ค้าแจ้งไป จะเป็นราคารวมค่าจัดส่ง แล้วก็เป็นราคารวมเก็บเงินปลายทางให้แล้ว ถูกใจกระถางไหน รายการไหนจดชื่อนะคะ จดราคาแจ้งได้ที่เบอร์ 0876115169 เบอร์นี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทร เป็นทั้งไลน์ ทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะคะ วิธีการดูแลวิธีการปลูกบอนสี หรือว่านะคะอยากจะสอบถามในเรื่องของดินนะคะที่ใช้ปลูกบอนสีต่างๆ พูดคุยได้ แต่ในกรณีนะคะ การตอบคำถาม ทิ้งข้อความมาแล้วโทรมาแล้วอาจจะยังไม่ได้รับโทรศัพท์โดยทันที ขออนุญาตนะคะ พูดคุยกับทางคุณลูกค้าก็ราวๆประมาณ 4 ทุ่มเนาะดึกหน่อยนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่สามารถนั่งคุยกับคุณลูกค้าได้นะคะ ในการพูดคุยเรื่องปัญหาการดูแลต่างๆ กระถาง 8 นิ้วทั้งหมดเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้แข็งแรงดีแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตั้งวางไว้กับพื้นรดน้ำให้นะคะ วันละ 1 ครั้ง กระถาง 8 นิ้วทั้งหมดนะคะ แม่ค้าเลี้ยงนอกตู้เนาะแข็งแรงพร้อมออกเดินทางนะคะ ได้แล้วเนาะคุณลูกค้ารับไปก็สามารถนะคะนำไปตั้งโชว์ตั้งประดับตามสถานที่ที่จัดวางเอาไว้ หรือนะคะแม่ค้าขออนุญาตแนะนำในกรณีที่คุณลูกค้ารับไปแล้ว สามารถเปลี่ยนถ่ายขยับขนาดกระถางนะคะ เป็นกระถางใหญ่ขึ้น หรือว่าจะปลูกลงกระถางดินเผายังไงฝากเปลี่ยนดินให้เด็กๆด้วยเนาะเนื่องจากว่าบางต้นบางกระถางนะคะ อายุมากกว่า 1 ปี ดินที่ใช้อยู่ก็อาจจะมีเสื่อมสภาพนะคะ ให้เขาได้ดินใหม่ สูตรดินใหม่เนาะมีสารอาหารใหม่เพิ่มพูนขึ้นมา เขาจะยิ่งแตกกอแตกหน่อนะคะ ให้กับคุณลูกค้าได้เห็นความสวยแล้วก็ความเป็นกอแน่นๆ กระถาง 8 นิ้วก็เช่นเคยนะคะแม่ค้าจะทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยส่งด่วนให้แบบ EMS คุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือกลางอีสานรอต้นไม้ 1-2 วัน คุณลูกค้าที่อยู่ภาคใต้พื้นที่ห่างไกล อาจจะรวมไปจนถึงแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ก็รบกวนรอต้นไม้ตั้งแต่ 3-5 วัน นานเกินกว่าที่แม่ค้าแจ้งไปก็แจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสีได้เลย เราจะทำการติดตามทวงถามในเรื่องของการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน คุณลูกค้าอยากทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะ สะดวกทางช่องทาง Facebook ไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกันได้นะคะ Facebook ก็จะเป็นบ้านสวนอัญญา ในส่วนของ TikTok ก็จะเป็นบ้านสวนอัญญาเช่นกันนะคะ เข้าไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกันอีกหนึ่งช่องทาง โซนพื้นที่นี้นะคะ ก็จะมีไม้หลากหลายสายพันธุ์ ส่วนใหญ่โซนนี้จะเป็นโซนที่เอาไว้ตั้งโชว์นะคะ เนื่องจากว่ากระถางเขาใหญ่มาก เป็นกระถางใหญ่แล้วเนาะ นี่จะเป็นหงส์ดรุณนะคะ กัดสีกัดลายมาสวย นี่ก็จะเป็นสีปาด มีคุณสุภา ส่วนนี้ก็จะเป็นหลวงราช หลวงราชเสน่หานี่แม่ค้ามีแบ่งกระถาง 6 นิ้วอยู่ โตขึ้นมาเขาสวยมากนะคะ โทนสีชมพูกระดูก ชัดๆ สวยๆ แบบนี้นะคะยังไงก็ถูกใจกระถางไหนรายการไหนก็จดชื่อจดราคาแจ้งได้ กรณีที่แม่ค้าให้จดชื่อจดราคานะคะ เนื่องจากว่าเราลงค่อนข้างที่จะหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทนะคะ มีตั้งแต่ไม้กระถาง 4 นิ้ว 6 นิ้ว 8 นิ้ว ไม้นะคะ มีชื่อไม้โบราณไม้ด่างไม้ป้าย รวมไปจนถึง EP ที่เป็นลูกไม้โดยเฉพาะนะคะ จึงเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันนะคะ รบกวนจด EP ที่คุณลูกค้ารับชม EP ที่ต้องการจะได้เข้าใจกันนะคะ ระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย ไปดูรายละเอียดหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันก่อนเลยจ้ะ มาดูกันที่กระถางแรกนะคะ เป็นในส่วนของไก่ตัวงาม หลายท่านหลายพื้นที่นะคะ ก็อาจจะเรียกว่าไก่แก้วตัวงามเนาะ แต่ว่าก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะคะ เป็นชนิดเดียวกันเลยนะคะ โทนสีทรงใบนะคะ จะออกเป็นสีเหลืองอมส้มแบบนี้ ให้ดูด้านล่างความแน่นนะคะ ราคาแต่ละคลิปแต่ละ EP บางครั้งอาจจะมีบวกลบ เนื่องจากว่านะคะแม่ค้าดูหลักๆ ก็คือ 1 หน้าไม้ 2 ขนาดนะคะ แล้วก็ความแน่นเนาะยังไงก็ฝากพิจารณาหน้าไม้สวยๆนะคะ ของทางอัญญาบอนสีด้วย กระถาง 8 นิ้วเนี่ยเราจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ภาพรวม ไก่ตัวงามกระถางนี้นะคะ หน่อแน่นมาก อัดเต็มกระถาง 8 นิ้ว เปิดให้กระถางแรกขอที่ราคา 250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นชินบัญชรนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้วให้ดูภาพรวม ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาดเนาะ โทนสีนะคะ หน้าไม้สวยๆ กัดสีมาแล้ว ชินบัญชรกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 350 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบนะคะ เป็นในส่วนของเจ้ากรุงอังวะ ให้ดูภาพรวมนะคะ เป็นบอนกาบมีแข้ง กาบจะหนากาบจะใหญ่นะคะ มีหน่อมาแล้ว เท่าที่เห็นเนี่ย แม่ค้าน่าจะมีอยู่ 4 ต้นนะคะ นี่ เล็กๆนี่เป็นหน่อของเขานะคะ กระถางนี้ฟูเต็มกระถาง 8 นิ้วมากๆ เจ้ากรุงอังวะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะคะ ศิลาหุ้มทองหน้าแดง ตอนนี้ก็นะคะ ตลาดส่งออกก็ตามกันอยู่ หน้าแดงๆแบบนี้นำไปผ่าขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ โทนสีของเขาจะสดแล้วก็เข้มมากๆ ศิลาหุ้มทองแม่ค้าให้ดูภาพรวมก่อน ให้ดูด้านล่างนะคะ หัวโตมากๆแล้วเช่นกันนะคะ กระถางนี้แม่ค้าแบ่งให้ แต่ถ้ากรณีที่ไม่ออกนะคะ หรือว่ายังไม่มีคุณลูกค้าท่านใดสนใจ ก็จะเอาไปผ่าขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ เพราะว่าหัวโตมากแล้วด้วยเช่นกันนะคะ เต็มกระถาง 8 นิ้วเลย ศิลาหุ้มทองกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะ ขอที่ราคา 300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของฟ้าเพียงดินนะคะ ให้ดูภาพรวม ให้ดูความเป็นหน่อนะคะ กอแน่นๆ รากเดินดีทะลุก้นกระถาง ให้ดูภาพรวมนะคะ กระถางนี้แม่ค้าให้นะคะที่ราคา 250 บาทจ้ะ ในส่วนของกระถางนี้เป็นพญามนนะคะ ให้ดูภาพรวมเนาะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ เริ่มสร้างดอกมาแล้ว หัวแก่หัวโตเต็มที่ ให้ดูภาพรวมนะคะ คราบขาวๆเป็นคราบน้ำบาดาลนะคะ เนื่องจากว่าอัญญาบอนสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือว่าไม้มงคล พืชไร่พืชสวนนะคะ ก็ใช้น้ำบาดาลทั้งหมดเนาะ ก็จะหลงเหลือคราบขาวๆเอาไว้นะคะ ไม่เป็นอันตรายสำหรับต้นไม้เนาะ พญามนกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นนารีบูรพานะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม ให้ดูความนะคะ เป็นหัวเป็นหน่อข้างล่าง นารีบูรพากระถางนี้ แม่ค้าขอที่ราคา 250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเพชรราตรีนะคะ ให้ดูภาพรวม ให้ดูหน่อนะคะ แล้วก็มีดอกมาแล้วด้วยนะคะ หัวแก่เต็มที่แล้ว เพชรราตรีกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเจ้าจักรพรรดินะคะ เป็นบอนด่างเนาะ ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูความแน่น ด้านล่างนะคะ ความเป็นหน่อเนาะ แล้วก็สร้างหัวมาแล้ว นี่เลยนะคะ เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นแสนรักนะคะ ให้ดูภาพรวม มีความด่างๆ โทนสีเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ยนะคะ ที่สำคัญแม่ค้าให้ดูเขาติดฝักแล้ว หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ แสนรักกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม แน่นมากนะคะ หน่อกำลังอัดกันอยู่ข้างล่าง ยังไงก็ฝากเปลี่ยนกระถางให้เด็กๆด้วยนะคะ นี่หัวโตมากๆแล้วด้วยเช่นกัน ที่สำคัญนะคะ กระถางนี้ติดฝักละ เดี๋ยวเทียบกับมือแม่ค้านะคะ ขนาดของฝัก นี่เลย ฝักเขาโตมากนะคะ กระถางนี้นอกจากจะได้หัวได้หน่อนะคะ ยังได้ฝักแบบอ้วนๆไปอีกหนึ่งนะคะ สาวนครชัยศรี กระถางนี้แม่ค้าให้นะคะ ให้ที่ราคา 350 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนป้ายสวยๆนะคะ พื้นใบสีเขียวเข้ม มีจุดขาวเล็กๆกระจายทั่วใบ เป็นความป้ายแดงๆสดๆแบบนี้เนาะ ให้ดูภาพรวมนะคะ ให้ดูความเป็นหน่อ หน่อแน่นนะคะ เต็มกระถาง 8 นิ้วแล้วด้วยเช่นกัน เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินให้ใหม่เนี่ยรับรองได้นะคะ ลูกๆของเขาเนี่ยน่าจะงอกเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเยอะเลย รัตนสินกระถางนี้แม่ค้าขอที่กระถางนี้นะคะ เป็นกระถางที่ 1 แม่ค้ามีมาให้เลือก 2 กระถาง กระถางที่ 1 กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาให้ที่ 300 บาทจ้ะ รัตนสินกระถางที่ 2 นะคะ ให้ดูความแน่นความฟูนะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวม ให้ดูหน่อ กระถางนี้ก็แน่นมากๆนะคะ หน่อเต็มเลย แล้วก็หัวใหญ่แล้วเนาะ ให้ดูภาพรวม รัตนสินกระถางที่ 2 แม่ค้าขอที่ราคา 400 บาทจ้ะ บอนใบกลมนะคะ จุดขาวเป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์ เป็นในส่วนของอาจารย์มั่นนะคะ อัดเต็มกระถาง 8 นิ้วมากแล้วนะคะ นี่เลย หน่อเขาขึ้นจนไม่รู้จะแทรกนะคะ บริเวณไหนของกระถางแล้วเนาะ ให้ดูภาพรวมนะคะ อาจารย์มั่นกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 350 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเอกราชนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูภาพรวม ให้ดูหน่อแล้วก็ความแน่นของเขาด้านล่างก็แน่นมากๆนะคะ เอกราชกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 250 บาทจ้ะ กระถางนี้ฟูมากๆนะคะ ฟูล้นกระถาง 8 เนาะ ให้ดูภาพรวม ยื้อจนสุดแขนนะคะ ให้ดูด้านล่าง เป็นเกษตรศาสตร์นะคะ เขามีชื่อว่าเกษตรศาสตร์เนาะ โทนสีแล้วก็พื้นใบ ฟูๆแบบนี้แม่ค้าขอที่ราคา 300 บาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้เป็นในส่วนของมิ่งมหามงคลนะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม ให้ดูความแน่นด้านล่าง เป็นบอนโชว์กระดูกนะคะ น่าจะมีติดนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นตะหลอ เป็นหนึ่งในตับตลกเนาะ เป็นบอนเก่านะคะ ที่ค่อนข้างจะหายากเนาะ หลายท่านคงหลายสวนคงไม่ได้ทำจำนวนแล้วนะคะ นี่ เขียวๆ จุดขาวเล็กๆ กระจายทั่วใบแบบนี้นะคะ มีตะหลอแถมไปให้ด้วยนะคะ มิ่งมหามงคลกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 350 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของนพเก้านะคะ ขาวๆจุดๆแบบนี้เนาะ เป็นคราบน้ำนะคะ นี่เลย นพเก้า หน้าไม้สวยทุกใบนะคะ สีมาครบมากๆ เป็นแม่ที่ดีนะคะ ให้ดูหน่อ หัวโตมากๆแล้วนะคะนพเก้ากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 400 บาทสำหรับหลายท่านนะคะ ที่อยากได้ไม้หน้าสวยนะคะ คุณแม่หน้าสวยไปผ่าขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ แยกหน่อต้นนี้เหมาะมากๆนะคะ กว่าจะโตแล้วก็กว่าจะสร้างหัวแตกหน่อได้นะคะ อายุก็เลยข้ามปีมาแล้วเนาะ นพเก้ากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 400 บาทจ้ะ เพชรพันล้านนะคะ บอนกัดสีสวยมากๆ กระถางนี้แม่ค้าให้ดูภาพรวมกันก่อน เพชรพันล้านให้ที่ราคานะคะ 250 บาทเนาะ ให้ดูด้านล่าง มีหน่อนะคะ หัวโตมากแล้วด้วยเช่นกัน กระถางนี้ขอที่ราคา 250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นม้ากันทกะนะคะให้ดูภาพรวมเนาะ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาดนะคะ มีหน่อแล้วด้วยเช่นกัน ม้ากันทกะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะให้ดูภาพรวม ให้ดูหน้าไม้นะคะ เป็นบอนด่างสวยมากๆนะคะ โทนสีชมพูพาสเทลแบบนี้เนาะ มีหัวมีหน่อมาแล้วนะคะ มงกุฎจักรพรรดิกระถางนี้แม่ค้าให้ที่ราคา กระถางนี้แม่ค้าให้พิเศษนะคะ แทรกให้ในระหว่าง EP ขอที่ราคา 250 บาท ราคาที่แม่ค้าแจ้งไปเป็นราคารวมค่าจัดส่ง แล้วก็เป็นราคารวมเก็บเงินปลายทางให้แล้วด้วยนะคะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะ เป็นบอนด่างเนาะ เป็นในส่วนของฉัตรทินกรนะคะ หน้าไม้เฉดสีแล้วก็ทรงใบประมาณนี้ ฉัตรทินกรกระถางนี้ขอที่ราคา 300 บาทจ้ะ ฮกหลงนะคะ เป็นบอนลำดับต้นๆที่หลายท่านนะคะ ตามบ้านตามเรือนเนี่ยจะต้องมีประดับ เลี้ยงง่ายโตไวนะคะ กว่าจะกัดสีได้ขนาดนี้คืออายุอานามนี่ต้องได้มากโขแล้วนะคะ เป็นบอนกัดสีที่ตอนเล็กๆนะคะเขาก็จะเขียวๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วสวยทุกใบฮกหลงกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา250 บาทจ้ะ บอนใบกลมใบโตนะคะ กระดูกออกไปโทนน้ำตาลอมดำเลยนะคะ ให้ดูภาพรวม หัวโตมากแล้ว เป็นในส่วนของเรียกทรัพย์ เรียกทรัพย์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะ มี2ต้นเนาะ2ต้น2หัว ขอที่ราคา300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนโชว์กระดูกนะคะ โทนสีชมพู ใบแข็งใบหนา ฟอร์มพุ่มๆนะคะ ให้หน่อมาแล้ว หัวโตมากนะคะ มีหน่อมาแล้วสวยงาม เจ้าฟ้ากุ้ง เจ้าฟ้ากุ้งกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นชายชนนะคะ ราคาแต่ละคลิปแต่ละ EP ก็อาจจะมีบวกลบแตกต่างกันไปเนาะแม่ค้าขออนุญาตนะคะจำหน่ายตามหน้าไม้จำหน่ายตามขนาดตามไซส์เนาะ ชายชนนะคะ มีหัวมาแล้ว กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นหนุมานจองถนนนะคะ ให้ดูภาพรวม ให้ดู ด้านล่างความเป็นหน่อความแน่นนะคะ ให้ดูภาพรวม หนุมานจองถนนกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา300 บาทจ้ะ สำหรับกระถางนี้นะคะ เป็นบอนใบกลมใบโตมากๆนะคะ ใบโตใบใหญ่นะคะเป็นในส่วนของสมประสงค์ ให้ดูด้านล่างนะคะ ให้ดูจากใบจากกาบ หัวโตมากแล้วก็มีหน่อมาแล้วด้วยนะคะ สมประสงค์กระถางนี้ให้พิเศษแม่ค้าขอที่ราคา250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเทวกรรมลังลักนะคะ ให้ดูภาพรวม ให้ดูด้านล่าง กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ เทวกรรมลังลักกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็น บอนโทนสีขาวอมเขียวนะคะ มีจุดแดงมีชื่อว่าบ่อเงิน แม่ค้าให้ดูภาพรวม มีหน่อมาแล้วนะคะ หัวโตมากแล้วด้วยเช่นกัน บ่อเงินกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นดาวเหนือนะคะ บอนใบกลมโทนสีแดงๆเข้มๆแดงอมส้มนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาดแม่ค้ายื้อสุดแขน ดาวเหนือกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของบอนป้ายเขียวนะคะ เป็นรัศมีเงิน ให้ดูภาพรวม ให้ดูด้านล่างนะคะ หน้าไม้สวยทุกใบ รัศมีเงินกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นพระโมคคัลลานะนะคะ บอนโชกระดูกโทนสีแดงอมส้มแบบนี้ ให้ดูเส้นสายนะคะ สวยมาก เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะ อันนี้จะเป็นกาบของเขา ลักษณะนะคะ กาบสวย นี่เลย พระโมคคัลลานะกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ราคา300 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสอพิญญานะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวม ทั้งหน่อทั้งกอ ทั้งหน่อทั้งกอแน่นมากๆนะคะ ให้ดูภาพรวม สอพิญญากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา300 บาทจ้า กระถางนี้แม่ค้าให้ดูภาพรวมกันก่อนนะคะ โตเต็มฟูล้นกระถาง8 นิ้วมากๆ เป็นในส่วนของรักแท้นะคะ โทนสีขอบชมพูนะคะ เขาจะออกสีเขียวมิ้นท์เนาะ สวยสบายตานะคะ รักแท้กระถางนี้แม่ค้าให้นะคะ ที่ราคา250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นไม้รวมมิตรนะคะ รวมมิตรเลย มีอะไรกันบ้างเนาะ อันนี้เป็นนางเสือดาวนะคะ กระถางนี้คุ้มมาก ซื้อกระถางเดียวได้ไปหลากหลายสายพันธุ์นะคะ นางเสือดาว ส่วนต้นนี้นะคะ เป็นม้ากันทกะ ต้นนี้น่าจะเป็นไก่สุดสงวนนะคะ นี่ เวลากัดสีขึ้นมาแล้วสีแดงจะกระจายนะคะ ตอนเล็กๆเขาก็จะเขียวๆแบบนี้ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอีเหนานะคะ หรือเปล่าเนาะ เนี่ยค่ะ ต้นด้านในต้นนี้มีติดฝักไปให้แล้ว รวมมิตรกระถางนี้เนาะ ให้ดูด้านล่างนะคะ กระถางนี้เป็นรวมมิตรละกันนะคะ ขอที่ราคาให้พิเศษที่250 บาทจ้ะ เดินมามุมนี้เป็นตะละแม่จันทรานะคะ แม่ค้าให้ดูภาพรวม โทนสีชมพูนะคะ ขอบเขียวๆ ใบเรียวๆแบบนี้นะคะให้ดูฟอร์ม ตะละแม่จันทรากระถางนี้แม่ค้าให้พิเศษนะคะ ขอที่ราคา 250 บาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบหอกด่างนะคะ เป็นในส่วนของกระบี่นายร้อย ให้ดูภาพรวม ให้ดูขนาดของหัว สร้างหัวมาแล้วนะคะ หลายท่านอยากจะลองผ่าขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ ก็สามารถทำได้เนาะ กระบี่นายร้อยกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 250 บาทจ้ะ EP นี้แม่ค้าก็ขออนุญาตนะคะ ปิดท้ายกันที่กระถางนี้ เป็นในส่วนของนะคะ วันเสาร์เป็นหนึ่งในตับวันนะคะ บอนใบกลมกระดูกสีดำๆนะคะ มีจุดน้ำตาลอมดำเข้มๆ มีหัวนะคะ ที่สำคัญเขาให้หน่อมาแล้วด้วยด้านล่างนะคะ ให้ดูภาพรวม วันเสาร์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา 350 บาทจ้ะ ในส่วนของ EP นี้แม่ค้าก็ต้องนะคะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ถูกใจรายการไหนกระถางไหนนะคะ ก็ทักทายคุณพ่อค้ากันเข้ามาได้ 0876115169 นะคะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วที่สุดเนาะ ก็จะเป็นการโทรนะคะ หรือว่าการทักไลน์ หน้าไม้โดยรวมนะคะ ของ EP นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้านสวนอัญญาบอนสีนะคะ อีกสักหนึ่งส่วนเนาะ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่ได้ใน EP หน้า EP นี้ก็ต้องสวัสดีจ้า